สำบายดีท่านผู้ชมและ FC ทุกๆคนเนาะ มื้อนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคอีกแล้วสิเป็นเทคนิค การเตรียมขนมปังและก็วิธีที่เกี่ยวเบ็ดเนาะ วิธีนี้ใช้กับหัวเชื้อแบบผงๆได้เลย เอาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลาย อุปกรณ์ก็สิมี ขนมปัง1แผ่นแบบมีขอบแบบบ่มีขอบก็ได้ แผ่น จังซี่ มีดไว้ตัดขนมปัง สากตำพริกบ้านเฮานี่ละใส่มันโลด นี่ก็ หัวเชื้อ คันบ้านเฮาก็หัวเชื้ออันที่จริงก็เป็นกลิ่นธรรมดานี่ก็ได้พี่น้องใส่กลิ่นที่ หาได้ตามห้านที่ขายอุปกรณ์ บ่อนห้านเบเกอรี่ที่เขาเจ้าเฮ็ดขนมก็ได้เด้อ พอดีมัน ภาษาตกปลาเฮาว่าหัวเชื้อหัวเชื้ออันที่จริงแล้ว แม่นกลิ่นอันเดียวกันกับกลิ่นที่เฮ็ดอาหารทุกอย่างนั่นแหละใส่นำกันได้เลย อันนี้เฮาก็ ตัวนี้เป็นผงละเอียดแล้วเนาะ เราสิเห็น มุมของถุงมุมเป็นฝุ่นละเอียดแล้ว ว่าขนมปังมันเป็นเห็นบ่เฮาสิเห็นเป็นรูเป็นช่องๆๆ เฮาก็สิเอา หัวเชื้อที่มัน เป็นผงๆแบบนี้ ละเลงลงไปเลย คิดเดียวกับเฮาสิเตรียมเฮ็ดแซนด์วิชกินเฮานี่ล่ะ ประมาณส่ำนี้น่าสิพอละ แต่ตัวนี้กลิ่นมันหอมคักเลยตัวนี้ กลิ่นวานิลา พี่น้องสิเห็นว่ามัน นี่ประมาณนี้ เฮาก็เกลี่ยมัน เพราะว่าเวลาเฮาเกลี่ยจังซี่นี่ อันกลิ่นเฮามันก็สิลงไปตามช่องขนมปังที่มันเป็นรูอยู่นี่แหละ เรียบร้อย ประมาณนี้เนาะ อันนี้สากเฮาใส่สากกึ่งเลย ค่อย เต็งเข้าไปเตี้ยหน่อยจากเบาๆหนักลงหนักลง หมุนหมุนเฮ็ดครับข้างสองข้าง จนมันแน่น อีกอย่างคันเฮากึ่งแบบนี้นี่ อากาศที่อยู่ในขนมปังนี่มันก็สิออกไปนำ วันนี้ขนมปังมันก็สิมีความแน่น ค่อยๆค่อยๆกึ่งเข้าไป ถ้าเราเฮ็ดแห้งบาดเดียวมันจะเฮ็ดให้ขนมปังเฮาขาดได้ นี่มันก็สิแน่น พี่น้องเห็นบอกว่ามัน หัวเสื้อเราติดเข้าไปเลย บ่ออก ก็โดยประมาณ มันต้องเฮ็ดหลายเทื่อมันจังฮู้ว่า มันแน่นส่ำใดมันจึงใช้ได้ อันนี้ก็โดยประมาณบ่จำเป็นที่เอา เนี่ยก็มาตัด วิธีตัดก็คือตัดเป็นเส้นก่อน เราสิเอาประมาณ เส้น1เส้นเนาะโดยประมาณ นี่ ใส่1เส้น ตัดออกมาแล้วก็เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมขนาดตามที่ต้องการเลยพี่น้อง เอาเบิ่งเอาว่า เฮาสิตัดเฮาสิใช้ตกปลาแบบใด คันตะเพียนตะโกกเฮาก็สิเอาประมาณ5มิลคูณ5มิล ถ้าพวก โตใหญ่ขึ้นมาพวกปลาในเฮาก็สิเอา10มิลคูณ10มิลหรือว่า1เซนคูณ1เซน เตรียมไว้ล่วงหน้าก่อนก็ได้ สมมุติสิไปตกปลาตอนเช้า กลางคืนมาเฮาก็เตรียมปลาไว้ แล้วก็ใส่กล่องปิดฝาไว้ บ่จำเป็นใส่ตู้เย็นนะนี่คืนหนึ่งสองคืนทิ้งไว้อยู่นอก ถ้าอากาศเย็นถ้าอากาศร้อนก็เข้าตู้เย็นไว้ก็ดีกันมันบูด วันนี้เบ็ด ที่ใส่ก็สิเป็น เบ็ดที่มัดให้เบิ่ง ตอนนั้นคลิปที่แล้วเนาะ ถ้าหน้าท่านใดยังบ่ได้เบิ่งคลิปที่แล้วก็ แบบตาเบ็ดมัดแบบใดก็ย้อนไปเบิ่งได้ สำหรับมือใหม่บ่ควรพลาดวิธีเตรียมขนมปังแบบนี้ ง่ายๆรับรองได้ผลจริงพวกปลาเก็ด นี่เบ็ดเฮาก็สิเป็นเบ็ดนะ ที่ให้เบิ่งที่ ได้มัดให้เบิ่งในคลิปที่แล้ว วิธีเกี่ยว สิเอา ซ่าๆให้เบิ่งวิธีเกี่ยว พยายามเกาะเข้าตรงกลาง แผ่นแบบนี้ เสียบเข้าตาเบ็ดกลางแผ่นแบบนี้ม้วนออก แบบนี้เฮาสิบ่ใช้แบบเข็มคือตัวก่อน เฮาสิเอาสายเฮากลับคืนมา สายกลับคืนมาเกี่ยวใส่ตัวเบ็ด แบบนี้แล้วก็ หมุน ถอดขนมปังออกจากตัวเบ็ด อันนี้ขนมปังมันก็จะเข้ามาอยู่ในสาย นี่ หนึ่งอัน ซ้ำๆกันเลยพี่น้อง สมมุติเราอยากได้3อันเราก็เกี่ยวเข้าไปซ้ำๆอันนี้สิเกี่ยว ซ้ำกันเข้าไป พอคอเบ็ดมันก็สิล็อกสายเฮาไว้เลยบ่มีปัญหาดอกบ่หลุดออก ตัวที่สอง ตัวนี้บ่ต้องใช้อันน่ะบ่ต้องใช้ที่ล็อกเหยื่อเลย ตัวนี้เราใช้ตะขอเบ็ดล็อกไว้เองเลย มือใหม่นี่ต้องลองเลยสูตรนี้รับรองได้ผล พวกปลาเก็ด สบายก็น่าสิกินนะเพราะปลาทุกอย่างที่กินทุกชนิดที่กินขนมปังน่า บ่น่าพลาดดอก แล้วก็มาแปลงจักหน้อย นี่มันจะออกมาทรงนี้แหละพี่น้อง เพราะนี่ สายเฮาที่เฮาเกี่ยวเข้าในตะขอสายตัวนี้ มันจะบ่ออกจากเพราะว่ามันติดตะขอเบ็ดเฮาเนาะ มันจะบ่หลุดออกจากเทื่อ แล้วเราก็มาแปลงเหยื่อเฮากดเข้าให้มันเข้าเป็นกลุ่ม ที่สำคัญ เหยื่อกับตัวเบ็ด ขนมปังเฮา ต้องให้อยู่ระดับ ตะขอแบบนี้ โดยแบบประมาณแบบนี้ ตัวนี้ มันสิทนต่อแห้งเวี่ยงเฮาได้หลายสมควรเด้อพี่น้องตัวนี้ นี่ ผมมีคำว่าหลุดทดสอบเลย เห็นบ่พาด3เทื่อ4เทื่อยังค่อยหลุดออก เพราะว่าสายนี้มันหลุดออกแล้วเฮาก็ เพราะว่าเฮาเวี่ยงบาดเดียวมันก็ลงน้ำไปแล้ว เฮ็ดซ้ำให้พี่น้องเบิ่งอีกบาดหนึ่งเด้อ เกี่ยว ผมจะได้ซ้ำไป อีกแผ่นหนึ่ง มันทนแห้งเวียงได้ดีอยู่ตัวนี้เพราะว่าเฮาเวียงเบ็ดเฮาบ่ได้เวียงมาซ้ำ3เทื่อ4เทื่อเนาะ เวียงบาดเดียวแล้วก็ลงน้ำเลย สำหรับมือใหม่นี่บ่ควรพลาดมีโอกาสลองโลดสูตรนี้ ปลาที่กินขนมปัง น่าสิได้โต แต่ว่าตาเบ็ดใช้สูตรนี้ควรสิใช้ตาเบ็ดประมาณ เบอร์6หรือว่าเบอร์8บ่ต้องใช้ตาเบ็ดใหญ่เกินไป นี่เอามาทรงนี้ นี่แหละมันสิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องทรง เวียง แต่ที่นี่เขาเวียงใส่เขียงนี่2 บาท 3 บาทยังสำบาย ถ้าลงน้ำก็แห้งสำบาย บ่มีคำว่าหลุดเพราะขนมปังเฮาได้อัดเอาซากกึ่งแน่นแล้วเด้บ่ขาดเลย พอเห็น หน้าคอมเมนต์เข้ามาว่าเวลาเวียงออกไปขนมปังมันหลุดไปแล้ว เห็นบ่เฮาฟาดใส่เขียง 2-3 บาทมันก็ยังอยู่ทรงเก่าอยู่ เอาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องมือใหม่กด ที่เขาเบิ่งมาเขาเบิ่งคลิปนี้เป็นครั้งแรกกดติดตามไว้โลด สิหาเทคนิคใหม่ๆที่ว่าใช้ได้ผลมาแบ่งปันกัน มือใหม่หัดตกบ่ควรพลาดพี่น้อง เอาฝากกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี